สวัสดีผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้ของ New Mitsubishi Attrage ครับตัวนี้เป็น Attrage ตัวใหม่เลยนะครับเป็นสีดำเงานะครับก็คือตรง Minor Change นั่นแหละ นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับใส่ได้กับรถ Mitsubishi สี่รูนะครับสี่รูหนึ่งร้อย สี่รูมาตรฐานของเขาได้ทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะ มาดูหลังล้อกัน นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมี สัญลักษณ์หรือโลโก้หรือตัวหนังสือเป็น Mitsubishi นะครับผมนี่อันนี้สัญลักษณ์นะ นะครับอ่าแท้แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ล้อของเขา ล้อรุ่นนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผลิตปีสองหนึ่งเดือนกันยานะครับ September นะกันยายนนะตัวนี้เป็นขอบสิบห้ากว้างห้านิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบแปด นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบแปดนะ นะครับผมล้อเดิมแท้นะครับ ล้อตัวนี้นะครับสามารถใส่กับรถ Mitsubishi Mirage แล้วก็ Attrage ได้ทุกรุ่นนะครับ Mirage ก็มีขอบสิบห้าเหมือนกันนะลายคล้ายๆกันแต่ล้อของ Mitsubishi Mirage มันจะหน้าแคบกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะประมาณห้านิ้วตัวนี้มันจะได้ห้านิ้วครึ่ง นะครับลูกค้าท่านใดใช้รถ Mirage ก็ดี หรือ Attrage ก็ดีนะครับสามารถนำล้อตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับสนใจสอบถามมาได้นะทั้งชุดราคาไม่แพง นะครับหน้าร้านเราก็เป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับอ่าชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ